กดอัดใช่ไหม สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมากดล็อก marker ทั้งหมด175 อันนะครับ อันแรกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ง่ายสุดนะครับแล้วอันที่สองวันนี้เลยนะครับบอลอันนี้นะครับ ทำไมผมวาร์ปมาเนี่ย แล้วผมมาโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยครับ แล้วอันที่สามก็นี่นะครับ ต้นไม้นี้นะครับเดินเข้าไปครับนี่ครับอันนี้นะครับ อันที่สี่ให้เราเข้ามานี้นะครับ นี่ครับจะเป็นที่เก็บสะสม marker ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ marker ที่ถูกแบนไปนะครับ นี่อย่างต่อไปนั่นเอง อย่างต่อไปก็คือ marker นี้คือเราจะต้องออกเกมเข้ามาให้เพื่อรับมันมานะครับ อันหนึ่ง ผมให้ทุกคนทายนะครับใช้เวลา5 วิ 1 2 3 4 5ผมเห็นตั้งแต่ 0.3 วิแรกครับตรงนี้นะครับ marker เงินนะครับ ผมลืมกดปิด marker อันต่อไปนะครับจะอยู่ในหลุมศพตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ marker ซอมบี้นะครับ แล้วก็ในโรงงานนี้เลี้ยวมาตรงนี้นะครับ marker หุ่นยนต์อยู่นี้นะครับ ก็ marker นี้ให้เล่น obby ไปนะครับ แล้ว marker อันต่อไปเพื่อนตายได้ไง นี่ครับ marker อันต่อไปอยู่ตรงนี้นะครับ แล้ว marker ที่ผมจะพาทุกคนไปกดล็อกในตอนนี้ก็คือ marker กล่องนะครับนี่ครับให้เราหยิบกุญแจมาตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับในนี้นะครับ ตอนแรกมันจะไม่เปิดนะครับต้องหยิบกุญแจก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่รองเท้าข้างนี้ของคุณผู้ชายคนนี้นะครับแล้วก็จะได้ point มานั่นเองนะครับ แล้วในนี้นะครับสำคัญเลย นี่ครับไป ตรงนี้นะครับจะมี marker อยู่แล้วก็ไปโอกาสกันครับ นี่นะครับ marker อันนี้ marker จรวดนะครับ ก็ตรงนี้นะครับปีนขึ้นมานะครับฝั่งนี้นะครับถ้าปีนขึ้นฝั่งนู้นไม่ เข้าไม่ได้นะครับ นี่ครับมันจะมีบันไดล่องหนอยู่นะครับแล้วก็นี่ครับ marker ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะมันสวยดีแล้ว marker อันต่อไป จะอยู่ตรงนี้นะครับผมยังไม่พาทุกคนไปกดล็อก marker ข้างในนะแล้วกันนะครับมันกดล็อกยากมากครับ ในนี้นะครับเล่น obby นะครับ obby ไม่ยากนะครับ ใครที่เก่ง obby จะเล่นง่ายหน่อยแต่ผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เชื่อ เฮ้ย แล้วก็เฮ้ย มันว่าถ้าคนไปถึงผมจะวาร์ปทุกคนไปนะครับแล้วก็นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เอาเขาซีให้ลงไปแล้วไม่ต้องกลัวตายนะครับ กระโดดลงไปเลยครับ นี่ครับ marker นี้นะครับ อยู่ไหนนะ โอ้นี่ไงเจอแล้ว นี่ครับขึ้นไปบนนี้ครับ นี่ครับเห็นดวงจันทร์ ตรงที่มีดวงจันทร์นะครับจะมีบันไดล่องหนอยู่ แล้วเราก็ขึ้นไปเลย ตรงนี้นะครับ marker seed ตรงนี้ก็มี marker นะครับ อันนี้ก็จะมีอมกุสนะครับ เราขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปตรงอมกุส เราก็จะเจอตุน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  ตุนเราจะเจออมกุสนะครับเราเก็บมานะครับ แล้วก็ ออกไปที่ทิ้งขยะนะครับ เขาจะทิ้งเรามาบนนี้นะครับ แล้วตัวต่อไปที่ผมอยากจะนำเสนอครับ ตัวนี้ผมชอบนะครับ นี่ครับเข้ามาในบ้านหลังนี้ครับ เราจะเจอกับ ดรีมเรา speedrun ยังนอนอยู่นะครับ มีดรีมนอนอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ แล้วบ้านหลังนี้นะครับมันจะมี marker ซ่อนอยู่ในบ้านทุกหลังเลยนะครับ ในบ้านหลังนี้ครับ ตรงนี้ครับ marker ลื่นนะครับ มันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่จะมี marker อยู่ใต้เตียงครับ บ้านหลังนี้ก็ขึ้นไปเลยครับ ไม่มีอะไร นี่ครับค้อนนี้นะครับ marker ค้อนนะครับ เก็บไปเลย แล้ว marker ตอนนี้ของผมมีอยู่ที่131นะครับ marker บ้านบางหลังเนี่ยมันจะ มีmarker ซ่อนอยู่หลังตู้เย็นนะครับ เป็น marker ถ่านนะครับ นี่ครับ บ้านอันนี้จะมี marker gamer อยู่นะครับ ให้เราดื้อไปกด คีย์บอร์ดตรงคอมเขานะครับ แล้วมันจะขึ้นเป็น error ได้ marker error มานะครับ นี่ครับสีแห่ง error นี่ครับ นี่นะครับ เราได้มาแล้วนะครับ ขึ้นไปเลยนะครับ สำรวจนะครับ ถ้าเราสำรวจไม่ครบแบบบางหลังมันจะมีซ่อนอยู่นะครับ บ้านหลังนี้มีไหมเนาะ นี่ครับ นี่ marker ถ่านนะครับ อยู่หลังตู้เย็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง นี้ ตรงนี้ไม่มีครับ ตรงนี้ยังไม่มี แล้วก็บ้านหลังท้ายนะครับ นี่ครับเดินเข้ามาเลยนะครับเราจะเห็นว่ามีใครอยู่ใต้เตียง marker baby นะครับ marker เด็กนั่นแหละครับ ลงยาก แล้วอย่างต่อไป ที่ เราจะไปกดล็อกกันนั่นเองครับ ก็คือ marker ต่อเรียงกันครับนี่ครับผมน้องทำ quest ของเขานะครับ กดคุยกับเขาไปเลยนะครับ นี่ครับ ให้เราไปหาเพื่อนของเขานะครับ คนแรกนะครับ เป็น marker สีเขียวนะครับ เปิดมาเลยนะครับแวะตรงนี้หน่อยนะครับ นี่ครับ marker ป่านะครับ marker ตู้ป่า ตรงนี้นะครับ marker ไฟ จริงๆคนน่าจะเห็นกันนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับเป็น marker อันนี้นะครับ ให้เราแตะตัวเขา เรา จะถูก warp มาในนี้นะครับ โอเค ต้องเล่น obby ไปนะครับ เฮ้ย เฮ้ยโอเค ได้มาแล้วนะครับอันนี้ผมยังไม่กดล็อกเลยนะครับ เรา ต้องกลับด้วยการตายอย่างเดียวนะครับ ว่าเรากลับมาแล้วนะครับ นี่นะครับพอเรากลับมาแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำ quest ของนั้นกันเอาไว้ก่อนนะครับ วันนี้นะครับเราสามารถปีนได้แล้วเราจะเจอกับ คุณปู่ marker อันนี้ก็ yellow marker นะครับ เดี๋ยวดูดี มีตัวอะไรซ่อนอยู่ แล้วก็ตรงนี้ครับ ผมลืมพาทุกคนมาดูนะครับ marker โคมไฟนะครับ มีหลายตัวซ่อนอยู่นะครับ บ้างนี่นะครับ กระโดดขึ้นกล่องมา แล้วก็กระโดดมองนี่เห็นบันไดไหมครับ ตรงนี้ลงไปได้นะครับ นี่นะครับ marker สกอตนะครับ เอาไต่มาครับ แล้วก็จะมีบันไดอีกนะครับนี่ marker อยู่ห้องใต้หลังคานะครับ นี่ ก็ให้ทุกคนเก็บมาเลย นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ marker ถูกจับนะครับ บ้านนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ ต่อไปในน้ำนะครับ นี่นะครับ marker นี้นะครับ เก็บไปเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมี marker ปะการังซ่อนอยู่นะครับ คนก็ต้องไม่ต้องหานะครับ เพราะคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้นะครับ มีตัวเล็กกว่าเพื่อนครับ แล้วก็ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับเสียงแรมตรงนั้น ทำไมไม่ warp เนี่ย โอเค warp แล้วนะครับ จะมี marker สนิมอยู่ตามกำแพงนะครับ ก็ให้เราหา นะคนผมให้ทุกคนทายหา marker นะครับ ในเวลา3 วิ 1 2 3ผมเห็นตั้งแต่ 0.1 วิเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ marker อย่างเงี้ยครับหนาม เป็น marker สีเขียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจาเต่า marker นะครับ เข้าตู้เซฟไปเลยนะครับ เราจะเจอกับ marker เหล็กนะครับ นี่ครับ เก็บเลยนะครับ มีตัวหนึ่งที่ผมว่า มันน่าจะกดล็อกไม่ยากนะครับ เดี๋ยวขอหาดูก่อน ผมลืมบอกคนไปเลยว่ามีโซนใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาด้วยนะครับ โซน candy นะครับ ตรงนี้มี marker snowman อยู่ก็เก็บเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ คือ เราจะต้อง คือมันจะเป็นพื้นล่องหนนะครับ คือเราจะต้องเรียงจากลำดับคนนี้นะครับ คือให้สังเกตดีๆนะครับ คนนี้เขาจะอยู่ตรงกับคนนี้เลยนะครับ แปลว่าเราสามารถ เจอ พื้นล่องหนโดยการมันยืนตรงจากคนนี้ได้นะครับ แต่วิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับ มาดูกันครับ วิธีอีกอย่างหนึ่งคือเราจะต้องเปิดอันนี้นะครับ เป็นการกดคลิกแล้วเดินนะครับ นี่ครับ กดเปิดไปเลยนะครับ นี่เราจะต้องกดอันนี้นะครับ ให้เป็นตัว C แบบนี้ครับ ตัว C นำหน้าแบบนี้ครับ เราก็กดเดินไปเลย นี่ครับ คือตัวแบบนี้มันจะไม่สามารถกดเดินตกแบบได้นะครับ แต่เราจะสามารถกดเดินตรงพื้นล่องหนได้ มหัศจรรย์ไหมครับ นี่ครับเจอบันไดแล้ว จิ๊บค่อยๆไต่ครับ เดี๋ยวตกครับ เงียบเงียบโอเค นี่ครับ แล้วก็กดตรงตัวนี้เลยครับเราก็จะได้ marker 90 มานะครับ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้ marker 90 แล้ว
เฟซได้ทำไม ไม่ทำมาแล้วอีก
อย่าพูด
ตัว ตัว
อย่าพูด บอกว่าอย่าพูด
เดี๋ยว
อย่าพูด อย่าพูด พูดดิ Marker อันต่อไปนะครับ จะอยู่ในเหมืองอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่สิครับ มันเป็นทางรถไฟนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาบนนี้นะครับ กดตามผมได้เลยนะครับ ตึ้ง ตึ้ง เอ้ยกดน้องคริสตัลผิด นี่นะครับเราก็จะได้ marker โดนเผามานะครับ นี่ก็กลับไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ marker นี้นะครับอยู่รูนะครับ หาไม่ค่อยยากนะครับ อันต่อไปก็อยู่ข้างในรูนี้นะครับ เดินตรงไปเลยก็จะเจอนะครับ นั้นก็มีนะครับแล้วให้เราไปคุยกับคนนี้นะครับ ให้เราไม่ใช่ไปคุยสิเดิน คนจนคนนี้นะครับ แล้วก็จะได้ marker มานะครับ วับกลับไปก่อนนะครับ marker ที่ผมอยากพาทุกคนไปกดล็อกเนี่ยคือ มันกดล็อกไม่ค่อยยากนะครับ marker ตัวนั้นคือ marker ฟลามิงโก้นะครับ marker ฟลามิงโก้ไปกันครับ ไปกดล็อกกันครับ marker ฟลามิงโก้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีอยู่นะครับ เห็นไหมครับ พื้นตรงนี้มันแปลกกว่าเพื่อนนะครับ เหยียบไปเลยนะครับก็จะตก แล้วเราก็จะเจอกับฟลามิงโก้ marker นะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ อันทำไมหมวกคุ้นๆเอ้ยนี่มาคุณเอาบทดิ ถ้าทุกคนไม่รู้นะครับ ว่าคนนี้ หมวกของคนนี้เขาเป็นของใครนะครับ ครับ คือมันจะมีเกมหนึ่งอยู่ที่เราต้องสู้กับไททันหรือจะมีคุณออนอัลเบิร์ตมานะครับ นะครับเรามาเริ่มเอา marker มนูก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็เก็บไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ ในห้องนี้ก็จะมี marker อยู่นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็น marker ตุ๊กตานะครับอ้าวที่ไหนได้ ที่อาบน้ำนะครับ ตอนแรกนึกว่ากล่องเก็บตุ๊กตานะครับ นี่ครับ marker noob เนี่ยเขาจะให้เราใส่ ID ของ ตัวเรานะครับ นี่ครับเขาจะเขียนบอกว่า ID ถ้าทุกคนไม่รู้นะครับ ว่ามันกดล็อกยังไงแล้วก็ไป login นั่นเองนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ เนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็น ID ของเรานะครับ นี่นะครับ ID ของเราจะอยู่อย่างนี้ครับ แต่ทุกคนไม่สามารถเอา ID ของคนอื่นมาใส่ได้นะครับ ทุกคนไม่สามารถเอา ID ของผมมาใส่ได้นะครับถ้าเราใส่ ID เสร็จแล้วปุ๊บทางนี้มันก็จะเปิดนะครับ ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ ผมกดผิดนะครับ นี่ครับเดินมาอย่างนี้นะครับก็กด E ไปครับ7 9 7แล้วก็8แล้วก็7 7 7 ID ผม7ล้วนนะครับแล้วก็2 1 1ไม่กดผิด กดผิด7 9 7 8 7 7 2 1 1ประมาณนี้นะครับ ID ของผม นะครับเราก็ใส่ได้แล้วนะครับ แล้วให้เราเดินมาปล่องไฟตรงนี้ครับปล่องไฟก็จะเปิดแล้วก็จะได้ noob marker มานะครับ ไปทำ quest ของ marker เรียงตัวกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะมี marker สีเหลืองอยู่นะครับแต่เราจะเก็บไม่ได้นะครับมันจะเป็น quest ของคนนั้นนะครับ เพราะ marker สีเหลืองก็ต้องต่อด้วยสีแดงครับไอ้ผมลืมกดวิ่ง ไปครับวิ่งแล้วนะครับตรงนี้ก็เก็บไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เราต้องใส่รหัสนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นว่ามี marker อยู่อันหนึ่งนะครับ นี่ครับ marker สีแดงจะอยู่ตรงนี้นะครับ marker คนนี้เขาจะบอกให้เรานั้น ใส่หน้าตาของเขานั่นเองนะครับ นี่ครับ marker คนนี้นะครับนี่ มันจะเป็นมาหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดใส่มาครับตอนแรกที่เราไม่ได้ใส่หน้าตาของเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นหน้าบึ้งนะครับแต่ถ้าพอเรากดใส่หน้าตาของเขาปุ๊บเขาจะยิ้มนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดหลักเลยครับ นะครับ ปุ่มสีเหลืองนะครับ นี่ครับ marker ตรงนั้นนะครับ มีหลายตัวนะครับหลาย marker สิ แล้ว พอกดหยุดอัด ตรงเลขหนึ่งแล้ว พอกดจุดหรือยัง ตรงนี้นะครับเป็น marker สีเขียวนะครับ ให้เราปีนไปสุดทางเนี่ยนะครับ แล้วก็โดดขึ้นมาตรงนี้ครับ marker สีเขียวอยู่นี้นะครับ แล้ว marker แล้วเราก็กดล็อก marker ทั้ง3ตัวหมดแล้วนะครับเราก็มากลับมาดูทีนึงครับเขาก็จะต่อเรียงตัวกันเป็น4ตัวนะครับ อันนี้ก็กดล็อกไม่ยากนะครับก็ปีนไต่ขึ้นมา ไต่เรื่อยๆก็เล่น obby นะครับก็ไม่ยากนะ obby นี่นะครับเราก็จะได้ไอ้ marker ซ้อน3มานะครับ เอ๊ะใครซ่อนอยู่งั้น marker นี้นะครับ marker สีฟ้านะครับ กดหยุดอัดหรือยัง แล้วก็ตรงนี้นะครับผมลืมพาทุกคนมาดูนี่นะครับ ตรงนี้ครับ marker สายแล้วก็ marker กระบองเพชร marker นี้ด้วยนะครับ marker หลายนะครับ ว่าไปผมลืมพาทุกคนไปดูอันนี้หรือเปล่านะ ผมขอหาก่อนครับ เอ๊ะ อะไรไม่ถูกกัน ตรงนี้ไม่มีบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ไงครับ มาแล้ว เดี๋ยวเปิดซิปล็อกก่อนครับ ได้เรื่องง่ายสุด อุ้ย <laughs> คือจริงๆคือเราห้ามกดวิ่งนะครับแล้วก็กระโดดตรงขอบตรงนั้น เลยใส่ซิปล็อกนะครับแล้วเราก็จะผ่านเลยนะครับมันง่ายมากเลยนะครับ สำหรับเจ้า marker ตัวนั้น แป๊บหนึ่งนะครับผมไปใหม่ก่อน นี่ครับแบบนี้ครับเราก็จะได้ marker ตัวนี้มาครับแล้วก็ในนี้นะครับ นี่ครับ marker สตรอเบอรี่นะครับ จ่องต่อไปนะครับ ผมจะพามา ไปกดล็อก marker ตุ่มมันนะครับเนี่ยครับตุ่ม marker นี่เลยกระโดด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  ลืมพาทุกคนมาดูตรงนี้ครับ ข้างหลังตรงนี้ครับ นี่นะครับอยู่ใกล้กับตรงนี้ครับ จะมีทางเข้าลับอยู่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเหมือนจะมี ตุ่มล่องหนอยู่นะครับ นี่นะครับให้เรา เหยียบปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วให้ตัวเราอ่ะมันล่วงไปลงตรงสีเหลืองอย่างเงี้ยครับ ตู ลงสีเหลืองลงสีเหลือง สีขาว สีเหลืองครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเกือบลงสีเหลืองครับ เมื่อกี้จับลง แต่มันมี สามเหลี่ยมไว้อยู่แล้วก็กิ้งตกสีขาว นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับพอเรากดปุ่ม warp กลับปุ๊บเราก็จะมาโผล่ในพีระมิดนะครับแล้วก็นี่นะครับ marker สาย marker นะครับ ลอดซ่องนี้ไปนะครับ เงียบเงียบ แล้วก็ขึ้นบันไดไปนะครับก็ไม่มีอะไรมาก เกมมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ตามหา marker ไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย มาขึ้นยาก ขึ้นยาก ขึ้นยาก เฮ้ย อ๋อผมรู้วิธีการขึ้นแหละ ทำไมเพื่อนตายกันนะ obby มันก็ไม่ได้ยากนะ เนี่ย นะ นะ ทำไมเพื่อนตายกันเนี่ย ไม่เห็นรู้เลยเนี่ย ก็เก็บไปนะครับ marker อิดนะครับ
ปิดคลิปเลย
บ๊ายบายครับ ครับเจอกันคลิปหน้านะครับ